ข่าวจีนกับญี่ปุ่นยังไม่จบครับ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศก็เริ่มตึงเครียดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วครับ ล่าสุดรัฐบาลจีนออกมาให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการครับว่า ความร่วมมือทางการค้าระหว่างจีนกับญี่ปุ่นถูกทำลายอย่างหนัก หลังจากซานาเอะนายกญี่ปุ่นพูดถึงประเด็นไต้หวันในลักษณะที่จีนมองว่าเป็นการล้ำเส้นทางการเมืองครับ จีนยังแสดงท่าทีที่แข็งขึ้น โดยประกาศว่าระดับความเชื่อใจระหว่างสองประเทศลดลงอย่างชัดเจน และบอกว่าเหตุการณ์ตอนนี้ส่งผลกระทบต่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจหลายด้าน นอกจากนี้จีนยังเลื่อนการประชุมระดับรัฐมนตรีด้านวัฒนธรรม ระหว่างจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ซึ่งเป็นการประชุมประจำปีที่จัดต่อเนื่องกันมานานครับ และการเลื่อนแบบกระทันหันนี้ทำให้หลายฝ่ายมองว่าเป็นสัญญาณทางการทูตที่จีนส่งกลับไปยังญี่ปุ่น ในขณะเดียวกัน สื่อญี่ปุ่นก็รายงานว่า ทั้งการเลื่อนการประชุมและคำแถลงของจีน สะท้อนว่าความตึงเครียดรอบใหม่กำลังเริ่มชัดขึ้น ทั้งด้านการทูตและเศรษฐกิจครับ ตอนนี้จีนกำลังส่งสัญญาณชัดเจนว่าความร่วมมือระหว่างจีนกับญี่ปุ่นเริ่มสั่นคลอน และถ้าสถานการณ์ยังรุนแรงขึ้น ความสัมพันธ์ในภูมิภาคอาจได้รับผลกระทบมากกว่านี้ครับ